วิธีทำน้ำยาล้างจานใช้เองแบบง่ายๆ ด้วยงบ หนึ่งร้อย บาทนะคะ แถมยังประหยัดเงินในกระเป๋าเราด้วย ไปดูในคลิปนี้เลยค่ะ
ขามมันก็บ่มีเด้อค่ะ
สวัสดีนะคะ พบกับวิถีคนอำนาจนะคะ คลิปนี้นะคะ วิถีคนอำนาจก็จะพาทุกคนมาทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองกันนะคะ ด้วยงบ หนึ่งร้อย บาทนะคะ ช่วงนี้มะนาวเยอะนะคะ ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรนะคะ เราก็เลยเอามาทำน้ำยาล้างจานไว้ใช้เองในครัวกันนะคะ เดี๋ยวเราไปชมวิธีทำพร้อมๆกันเลยนะคะ เราก็ไปเก็บมะนาวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ มีทั้งมะกรูดแล้วก็มะนาวพร้อมกันนะคะ เราก็เอามาหั่นเป็นชิ้นๆนะคะ นำไปต้ม หั่นชิ้นเล็กก็จะดีนะคะ เพื่อจะได้ต้มให้เปื่อยเร็วๆนะคะ อันนี้ใช้มะนาวอยู่ที่ สามกิโลนะคะ อัตราส่วนแล้วก็วิธีทำนะคะ วิธีคนอำนาจจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เราก็หั่นเสร็จแล้ว หลังจากนั้นเราก็เทน้ำให้ท่วมมะนาวเลยนะคะ เทลงไปให้ท่วมมะนาวเลย เราก็นำไปตั้งไฟนะคะ อันนี้ผ่านไป สามสิบ นาทีแล้วนะคะ มะนาวของเราก็เริ่มเปื่อยแล้ว เดี๋ยวเราจะยกลงมากรองเอาแต่น้ำมันนะคะ อันนี้เราจะมากรองเอาแต่น้ำนะคะ ถ้าใครมีผ้าขาวบาง ก็ใช้ได้นะคะ อันนี้ไม่มีผ้าขาวบางนะคะ เราใช้ตะแกรงเฉยๆนะคะ เราก็ได้น้ำมะนาวมาเรียบร้อยแล้ว ปล่อยให้เขาเย็นก่อนนะคะ เราค่อยเอามาผสม อันนี้จะเป็นเกลือนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ หาซื้อได้ใน Shopee Lazada นะคะ น้ำ สิบสอง ลิตรนะคะ อัตราส่วนจะลงไว้ให้ใต้คลิปนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมะนาวนะคะ เราก็เอา เอ็น เจ็ดสิบ ลงในกะละมังเลย แล้วก็ผสมเกลือเข้าไป เทเกลือผสมเข้าไป แล้วก็คนๆบี้ๆให้เขาละลายก่อนนะคะ เอ็น เจ็ดสิบ กับเกลือละลายก่อน แล้วเราก็ค่อยทยอยเอาน้ำมะนาวลงไปนะคะ อันนี้เมื่อกี้เราไม่ได้ใช้ผ้าขาวบางนะคะ เราก็เลยกรองเป็นสองรอบ ก็ใช้ได้เหมือนกันนะคะ ทยอยเทลงไปนะคะ อย่าใส่หมดทีเดียว เพราะจะทำให้เราคนยากนะคะ มันจะเนื้อไม่เนียนนะคะ เวลาเราคนนะคะ เราคนไปทางเดียวกัน อย่าคนกลับไปกลับมานะคะ ให้คนไปทางเดียวกัน ทยอยเทใส่ให้หมดเลยนะคะ อันนี้จะได้น้ำมะนาวแล้วหกลิตร ส่วนที่เหลือจะเป็นน้ำเปล่านะคะ อันนี้เราตวงไว้แล้วหกลิตร
คนไปทางเดียวกัน
สูตรนี้ใช้ได้จริงนะคะ ทดลองใช้ ดูแล้วนะคะ แล้วก็นำมาแชร์วิธีทำให้เพื่อนๆ ได้เอาไปทำใช้ดูนะคะ ก็ทยอยใส่เหมือนเดิมนะคะ น้ำเปล่า แบบนี้เลยนะคะ ทยอยใส่ ถ้าใครชอบเข้มข้นก็ลดน้ำลงก็ได้นะคะ สีเราจะใส่เป็นสีผสมอาหาร หรือใครจะชอบเป็นสีธรรมชาติ ก็ไม่ต้องใส่นะคะ อันนี้เราเพิ่มสีสันให้เขาหน่อยหนึ่ง จะมีเป็นสีอัญชันก็ได้นะคะ เห็นไหมคะว่าสีสันก็ออกมาสวยงาม เราก็คนไปเรื่อยจนเป็นเนื้อเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะหาอะไรปิดไว้พักไว้หนึ่งคืนนะคะ ประมาณนี้ ถ้าใครอยากเข้มข้นกว่านี้ก็ลดน้ำลงได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเข้มข้นแล้วนะคะ สีก็สวยงามนะคะ นี่เลยเราก็ปิดไปเดี๋ยวตอนเช้าเรามาดูกันนะคะ เช้าแล้วเรามาดูนะคะ จะเป็นประมาณนี้นะคะ ได้กะละมังใหญ่มากเลยนะคะ เราก็นำมากรอกใส่ขวดไว้ใช้เลยนะคะ เก็บได้เป็นปีนะคะ แต่ส่วนมากก็ไม่ถึงนะคะ ใช้แค่เดือนสองเดือนก็หมดแล้วนะคะ เราก็ทำใหม่ อันนี้ให้น้ากับยายช่วยกรอกนะคะ ดูนะคะได้เยอะมากเลยนะคะ เราใช้ได้หลายเดือนเลยนะคะ น้ำซันไล ทำเองจากมะนาวนะคะ อันนี้ทดลองใช้จริงนะคะ อันนี้ทำให้ดูนะคะ อันนี้ก็เป็นฟองอยู่นะคะ ฟองแบบหลายนะคะ ล้างได้จริงนะคะ เบิ่งพี่น้อง สิล้างเบิดกองนี้เลยพี่น้อง ฟองก็เป็นเยอะนะคะ ถาดน้ำมันก็ล้างได้นะคะ ถาดน้ำมันเลยพี่น้อง พี่น้อง สะอาดมากเลย สะอาดอีหลีพี่น้อง คราบมันก็บ่มีเลยนะคะ คราบมันก็บ่มีเลยพี่น้อง ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับวิถีคนอำนาจนำนะคะ อันนี้ก็เอามาใส่ให้เบิ่งอีหลีพี่น้อง ใช้ดี เกือบส่ำๆของที่มียี่ห้อเลยพี่น้อง ก็ลองเฮ็ดเบิ่งนะคะ มีวัตถุดิบแค่บ่กี่อย่างพี่น้อง มีเกลือแล้วก็ เอ็น เจ็ดสิบ เอ็น เจ็ดสิบ นี่ซื้อใน Shopee Lazada ก็ได้นะคะ สั่งได้นะคะ เกลือก็อยู่ในครัวเรานะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่า บักนาว บักนาว บักกูดก็ได้พี่น้อง แบบนี้เลย ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดไลค์ให้กับช่องวิถีคนอำนาจนำนะคะ คลิปนี้ก็พามาเฮ็ดซันไลต์ไว้ใช้นะคะ เดี๋ยวไปล้างจานต่อกันพี่น้อง